ถึงไหนแล้วคะเนี่ย
ถึงพัทยาแล้วค่ะ
เพิ่งตื่นแงบๆเลยใช่ไหมคะ หน้ายังตึงๆอยู่เลยเนี่ย เพิ่งนอนหลับจากกรุงเทพมาเลิกเรียนก็มาเลย ตื่นมาปุ๊บก็กิน
ลูกอม
อมยิ้มจะได้ยิ้มสดชื่น เสร็จแล้วคืนนี้ต้อง
แปรงฟันเลยค่ะ
ให้สะอาด มาพัทยารอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้น้ำไม่ท่วนเลย
<laughs> แม่ก็ยังไม่จำไม่ได้เลยว่าพิมพ์มารอบที่เท่าไหร่ เกินจะนับแล้วค่ะ เราพักที่โรงแรมอะไรคะวันนี้
บาราคูด้าพัทยา
อุ้ยเก่งจังเลย บอกทีเดียวก็จำได้แล้ววันนี้จะทำอะไรอย่างก่อนอย่างแรกเลยไปถึงเนี่ย
หรือว่า
คะ
ป๊าป๊าบอกว่าวันนี้ป๊าป๊าไม่ต้องถ่ายรูปที่โรงแรมแล้วป๊าป๊าแค่ถ่ายคลิปหนูเฉยๆหนูก็จะได้เล่นน้ำกับป๊าทั้งวันเลย
ไม่ใช่อย่างแรกต้องทำคืออะไรคะ
โอ้ใส่รองเท้าเดินก้าวลงรถไปก่อน
เปิดประตูก่อนเลยครับ
<laughs> โอเค โอเค นี่อันนี้มีเป็นปลาน้อยบาราคูด้าเป็น welcome drink ให้เลือกว่าจะเอาแบบมีแอลกอฮอล์หรือไม่มี มีทั้งค็อกเทลต่างๆ และเบียร์ไวน์น้องพิมพ์ต้องกินฝั่งนี้นะคะลูก จะมีโค้กสไปรท์น้ำเปล่า น้ำขิง น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ลเอาอะไรคะ ห้ามเลือกน้ำแอปเปิ้ลนะคะ
ขอทวนอีกรอบสิคะวัดชาวโลก
โค้กสไปรท์น้ำเปล่า น้ำขิง น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ลเอาอะไร
ปลารู้ใจปลารู้ใจค่ะ
โค้ก เขาเอาโค้ก
แอปเปิล
ไม่เขาเอาโค้กหลังๆเลือกน้ำแอปเปิ้ลไม่เคยกินเลย
อ้าว
นี่
เอาโค้กป๊าป๊าเอาอะไร น้ำส้ม
ค่ะ
แม่เอาน้ำส้มโอเค
ไม่มีใครเอาคน
เสียตังค์ป่ะคะ
เอ้ยไม่มีใคร
ไม่เสียอันนี้ welcome drink
เดี๋ยวเด็กจิ๋วจะเปลี่ยนชุดแล้วก็กระโดดลงสระ
นี่มาถึงกี่โมงรู้ไหมคะ6 โมงแล้วนะสอบถึงกี่โมงคะเด็กจิ๋ว อุ้ยเอาไปคืนพี่ก่อนเลย เอาไปคืนพี่ก่อนเร็ว
ไม่ใช่ ป๊าป๊า
ฮะ
เขาบอกว่าสารเนี่ยปิด 2 ทุ่ม
2 ทุ่มโอเค
ทำไมแก้วมันเหมือนจะหก มันหมุนไปมาได้ด้วยดูดิหกไหมคะ
ไม่หกค่ะ
แก้วหมุนได้อะลูก
แต่ต้องระวังนิด
แต่ต้องระวัง หนูจะได้ไหมลูก โค้กค่ะน้ำส้มนี่ไง
งงเลยครับเด็กจิ๋ว
แก้วมันเป็นกลมๆแบบนี้ลูกเห็นป่ะก้นมันเป็นแบบเนี้ย พอวางปุ๊บมันก็หมุนได้
เอาหมุนเอาหมุน
แต่ว่าแม่ว่าหนูกินไปอีกนิดนึงแล้วค่อยหมุนเล่นไม่งั้นเดี๋ยวมันหกกระชอกโรงแรมบาราคูด้าตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ พัทยาสาย2 พัทยาสาย2บาราคูด้าพัทยา เขาเพิ่ง renovate ใหม่สวยงามเป็น
เอ็มแกลเลอรี่ที่แรกในพัทยาของเครือแอคคอร์
M อ๋อเขาอยู่ในเครือ Accor เป็น M Gallery ของ Accor เขาจะออกถ้าอยู่ใน M เนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นออกแนวบูติกบูติกหน่อยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ over there หรือ over here เดี๋ยว over
นี่ค่ะทางนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะเด็กจิ๋วผิดทางค่ะ
มีทางเข้าใช่ไหม
เดินตรงมาเลยค่ะเด็กจิ๋ว
เอ้ยป๊าป๊า
นี่ค่ะ เข้ามาแล้ว
ไม่
สวัสดีค่ะ
ก็บอกเลยค่ะ
พาชมห้องหน่อยได้ไหมคะ
เต็มปากเลย กินขนมอยู่ค่ะ
ว่าค่ะ
อันนี้เรียกว่าห้องอะไรคะ
มากุล่าพัทยาค่ะ
เรียกว่า Grand Barracuda Suite ค่ะ มันจะมี
โอ้โห
สองชั้น
ใช่ค่ะ
เอาพาดูชั้นล่างก่อนสิคะ
เอาชั้นล่างก่อนมีอะไรบ้างนี่ห้องน้ำพิเศษยังไงบอกป๊าป๊าสิเมื่อกี้ที่หนูบอกแม่แม่เปิดไฟก่อน
มีสองอ่างค่ะ
สองอ่าง
อุ้ย
สองอ่างคืออะไรคะ
โทษนะคะไฟห้องน้ำอยู่ไหนคะ ช่วยด้วยค่ะ ไฟห้องน้ำไม่มีค่ะป๊าป๊า
แม่แกมันออกไปก่อนค่ะป๊าป๊าเข้ามาดูนี่ เห็นไหมไม่ว่ามีสองอ่าง
สองอ่างคืออะไรคะ
ยังไงสองอ่าง
สองชักโครก
สองชักโครก
เขาเมื่อกี้เขาวิ่งเข้ามาคุณแม่ห้องน้ำนี้พิเศษทำไมมีชักโครกสองอันแม่ดูมาวิ่งมาดูอ้าว
เด็กจิ๋วไปนั่งอังขวาสิคะ ไปนั่งชักโครกอังขวาสิคะ
มันเป็นกระจกและถามว่าน้องมีมุกเหรอบอกเปล่าหนูนึกว่ามีสองอันจริงๆ
นี่ก็จะเป็นที่ทำกาแฟนะคะซึ่งมันต้องร้อนมันแน่ๆเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะก็จะมีแค่
อ๋อเดี๋ยวสิในนี้มีอ้าวไม่มี อะไรอ่ะ
อ๋อนี่มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กจิ๋วคะ
อ๋อมีตู้เย็นในตู้เย็นมีอะไรเดี๋ยวเปิดก่อน
ในตู้เย็นมีอะไรบ้างคะ
โอ้
อ๋อมีมินิบาร์ต่างๆค่ะมีน้ำต่างๆแล้วเขาไม่มีขนมเหรอคะโรงแรมเนี้ยมินิบาร์มีไหมดูดิ อ๋อนี่ไง
ไหนคะ
มีถั่วค่ะ
นี่นะคะก็คือตะเด นี่ค่ะท่านผู้ชม
มันคืออะไรคะเด็กจิ๋ว
เป็นแบบว่า
ซ่อนแอบ
ใช่ค่ะเอาไว้เล่นแบบว่าใครมาที่นี่เราจะเล่นซ่อนแอบค่ะก็สามารถมาซ่อนได้ อุ้ยรู้แล้วค่ะ
อะไรคะ
เล่นเกมซ่อนแอบกันดีไหม
เล่นซ่อนแอบเอาแนะนำห้องให้เสร็จก่อนดีไหมคะ
ห้องเล่นนะคะก็จะมีนี่ค่ะก็จะมีแบบพวกโต๊ะวางน้ำดื่มหรือวางข้าวแล้วก็กิน อร่อยแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะจะเป็นโซฟาเอาไว้แบบว่านอนเล่นเกมเล่น iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ไว้เล่นอะไร
นั่งชมวิวดูพระอาทิตย์ตก
ไม่ใช่นั่งเฝ้าเด็กจิ๋วเล่น iPad ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคค่ะ
เอาแล้วนี่เป็นวิวของอะไรคะเนี่ย
โอ้เอาระเบียงหน่อยได้ไหมคะ
โรงแรม
ไม่ได้ละ นี่ ก็จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตก จริงๆโรงแรมนี้ไม่ได้ติดทะเลมันต้องห่างไปหน่อยเพราะเราอยู่พัทยา32
โอ้ยวิวสวยเหมือนกันนะเด็กจิ๋วนะ
ตรงข้ามเป็นเซเว่นด้วยดูดิ
ไป
เข้ามา นี่น้องพิมมาดูให้ป๊าดูเฮ้ยแม่เพิ่งเห็น ว่ามันไม่ธรรมดาแล้วมันทำจากอะไรให้ป๊าดูดิปลาตัวเนี้ย แม่เพิ่งเห็น
ช้อน
ปลาตัวนี้คือบาราคูด้า ตรงตามชื่อโรงแรมเขาจะเป็นอันนี้ที่คีบช้อนไอ้ที่ตักน้ำแข็ง อันนี้ที่ทอดใช่ไหม แล้วนี่อะไรอะป๊า ที่ปัดน้ำฝนเหรอ
เออใช่
<laughs> และนี่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อยา ไอ้นี่
ยางรถเหรอจักรยาน
บางโคลนจักรยานอ่ะ
จริงเหรอ
ขอบล้อจักรยาน
แล้วตัวมันทำจากอะไร
ตัวมันทำมาจากอะไรก็ไม่รู้อ่ะลูก
เดี๋ยวเชื่อเด็กจิ๋ว
ตอนแรกมองมาไม่รู้นะเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้เองว่าเป็นช้อน
ไปค่ะต่อไปไปดูชั้นสองเลยค่ะ แม่ต้องจัด นี่พอขึ้นมา ปรากฏว่าเรามาผิดโรงแรมค่ะ
แข้ง ทำไมคะ
ไม่มีเตียงค่ะ
ก็นี่ไงเตียงกลมเนี่ยคะ
อ้าวแล้วนอนยังไงอะคะเตียงกลมเนี่ย
อ๋อ แล้วค่ะนี่ค่ะเตียง
อ๋อ
อ้าวนี่ห้องนอนอยู่ในห้องน้ำเลยเหรอคะไม่มีอะไรกั้นเลยอะป๊าป๊า ดูสิ อันนี้เตียงปุ๊บอ่างเลยอ๋อแต่มีห้อง
เออนะ
shower อยู่ตรงโน้น
อ๋อนี่ไงคืนนี้เด็กจิ๋วก็นอนนี่ค่ะ
อ๋อน้องพิมนอนในกลมๆนี้แล้วแม่นอนเตียง
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว
เอามีหน้าถึงบอกว่าเสริมเตียงไม่ได้ห้องนี้นะ
อ๋อห้องมันแคบเสร็จ
อุ้ยจริงๆดูเห็นไหมกระจกมันกลมๆเลยนะลูก
อันนี้มีกระจกโค้งไว้กันเด็กตก ดีไหมคะ
โอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะมีอ่างล้างมือค่ะมีสองอ่างนะคะเพราะว่า
ไปกระจกอ่านเยี่ยมไปกระจก
นี่ไง
เออใช่ใช่
ห้องอาบน้ำ shower
โอ้ห้อง shower ใหญ่มากค่ะ
shower ก็มี2อันเหรอหรือกระจกอีก
อุ้ย สองอันจริงอ่ะ
อ๋อมี 2อัน
เฮ้ยจิ๋วเดี๋ยวดูอ่านพร้อมป้าเลยนะคะ
โอเค
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมมี2อันตอนแรกแม่นึกว่ากระจกอีกแล้วอันนี้อะไรดูดิชักโครกมีกี่อัน
นี่ห้องชักโครกค่ะ
หนึ่งค่ะ
อ๋อในห้องชักโครกก็มีที่ล้างมือด้วย
ใช่ใช่
อ๋อแล้วนี่เขามีกระจกไหมป๊าไม่มี
บ๊ายบายไม่มีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อไปคะน้องพริม
เปลี่ยนชุดลงน้ำเลยค่ะ